วันนี้เราก็อยู่กันที่งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์กันค่ะทุกคน วันนี้ปานจะพาไปรู้จักชุดไทยสวยๆในลพบุรี และช่างแต่งหน้าทำผมรวมไปถึงช่างภาพในวันนี้ด้วยค่ะ เผื่อจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับเพื่อนๆที่กำลังเดินทางมาจังหวัดลพบุรีนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยค่ะ
วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาชุดไทยสวยๆในลพบุรีกันค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ จังหวัดลพบุรีก็กำลังมีงานวังนะคะ ทุกคนจัดตั้งแต่วันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ เราถ่ายวันที่ แปด นะคะ เป็นวันลองไฟนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าชุดไทยที่เราจะไปเลือกใส่ในวันนี้เป็นร้านอะไรกันบ้างนะคะเผื่อเพื่อนๆนะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ มาเที่ยวลพบุรีนะคะ งานวังนารายณ์อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหนึ่งนะคะ ที่มาใส่ชุดไทยกันที่นี่เนาะเดี๋ยวเราไปดูชุดกันเลยดีกว่า ไปจ้า ตอนนี้เราก็อยู่ตรงสวนราชานะคะ ทุกคนก็คือตรงไปนี่ก็จะเป็นหน้าวังเลยนี่ หน้าวังอยู่ข้างหลังปางเลยเห็นไหมคะทุกคน นี่เดี๋ยวเรามาหาชุดไทยที่นี่กันนะคะ ร้านแรกก็คือร้านทอมแอนยูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในร้านกันเลยทุกคนร้านทอมแอนยูค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ชุดไทยกันที่ร้านนี้ก่อนเลย ไปไปดูข้างในกัน ใครที่มาจากต่างจังหวัดนะ แนะนำร้านนี้เลยค่ะ สะดวกสบายแล้วก็ครบเครื่องมากๆ ไป เดี๋ยวเราไปเลือกชุดกันเลยดีกว่า เจ้าของร้านของเรานั่นเองนะคะ
สวัสดีครับ
ตัวนี้ดีกว่า
อืม
ตัวนี้ดีกว่า
เออนี่คมกว่าเออสีเนี้ยได้ได้เลยอะ
โอเค เออ สีนั้นแหละ สรุปเอาสีนี้นะ
ได้ชุดแล้วครับ
ไปต่อไปเครื่องประดับต่อ
ไปเครื่องประดับจะไปกันต่อ
นี่จ้ะ ใส่ อันนี้คือเข็มขัด
เออได้แล้ว
เออ เออ เออ
และแล้วเบียร์ก็ได้ชุดนี้แล้วนะคะทุกคน และนอกจากนี้นะคะ ทางร้านก็ยังมีชุดไทยในรูปแบบต่างๆนะคะ ให้เลือกได้เลยนะคะ มีเยอะมากๆ ลองเข้ามาดูกันได้เลยนะคะ ร้าน ทอมแอนด์ยุค่ะทุกคน
อือหือ ลูกรัก จะใส่รองเท้าให้ป๊า
ไป
อ่ะ
ฝากร้านนี้ด้วยนะครับนี่ใกล้ๆวังครับต้องแพนกล้องไปทางนู้นครับหน้าวังเลย
เดินไปสิบเก้าถึงแล้วทุกคนเก้าขาสิบเก้าถึงนะ
อ่าใกล้ๆเลยครับ
อันนี้เราก็ถึงร้านที่สองแล้วนะคะ ปางมาที่ร้าน พี ยู Wedding นะคะ ทุกคน ร้านที่ปางจะมาใส่ชุดวันนี้นะคะ นี่เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศในร้านกันดีกว่าค่ะ เครื่องประดับกันนะคะ นี่เครื่องประดับพี่เขาจัดเซตให้เลยทุกคน
อ๋อ
อลังการมาก คอนเซ็ปต์ที่ร้านไม่สวยไม่ปล่อยออกจากร้านนะคะ
เซตใหญ่ไป
ทางร้านก็มีบริการเช่าชุดพร้อมแต่งหน้าทำผมให้ด้วยนะคะ โดยพี่ช่างมืออาชีพเลย มาที่นี่คือสวยจบครบวงจรเลยนะคะ ทุกคน ใครที่เดินทางมาลพบุรีนะ อยากจะใส่ชุดไทยนะคะ มาที่นี่ได้เลยค่ะ พี ยู Wedding ค่ะทุกคน ก็ได้ชุดแล้วนะคะทุกคนนะคะ ที่เขาจัดมาให้อลังๆเลยจ้า ไปเดี๋ยวเราไปใส่ชุดกันนะคะ
ช่างแต่งหน้าวันนี้นะคะ ปางมาแต่งกับพี่เอกค่ะทุกคน เนื่องจากนะคะ เมื่อวันงานบวชน้องชายนะคะ พี่เขามาแต่งหน้าให้แล้วรู้สึกประทับใจแล้วก็ชอบมากๆเลยค่ะ งานวังปีนี้เลยพลาดไม่ได้นะคะ ก็เลยให้พี่เอกมาช่วยแต่งหน้าให้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ พี่ๆจากร้านเติมรักนะคะ ที่ช่วยมาแต่งตัวให้ในวันนี้รวมๆแล้วโอเคเลยค่ะ ดูสวยหวานถูกใจมากๆสำหรับสาวๆนะคะ ที่กำลังมองหาช่างแต่งหน้าดีๆ ปางแนะนำพี่เอกเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะทุกคนนี่ช่างแต่งหน้าของเรานะคะ เปิดวาร์ปหน่อยค่ะ พี่เอกของเรานั่นเองนะจ๊ะ reference วันนี้แต่งชุดไทยยังไงก็ได้ให้หน้าเกาหลี ไปจ้า มีตากล้องส่วนตัวด้วยนะจ๊ะ พี่น็อกจ้าทุกคน เดี๋ยววันนี้เรา
พี่สวัสดีครับ
มารอดูรูปสวยๆกันเลยนะคะ อันนี้เราจะเข้าไปถ่ายฉากข้างในมันจะเป็นเหมือนดอกไม้เหมือนซุ้มพรีเวดดิ้งเลยทุกคน
ตอนนี้กำลังไปหามุมกันนะครับ หามุมสวยๆถ่ายกัน คนคนไม่ค่อยเยอะครับ บางๆ แต่ถ้าวันงานไม่แน่ใจ โอ้นี่ครับลูกสาว ลูกสาวผมสวยนะวันนี้เดี๋ยวดูดูคุณแม่หน่อย
ฉันออกกำลังกายมาเพื่อวันนี้ค่ะ ทุกคน
ดีนะเรามาก่อนงานวันหนึ่ง
ใช่ ออกกำลังกายมาเพื่อวันนี้ค่ะ และหลังจากนี้หมูกระทะต้องเข้าค่ะ
ดีนะเรามาก่อนงานวันหนึ่งเนาะ
เย้ ใช่ โอ้โหนี่แต่มันเงียบดีว่ะ สงบดีชอบ feel แบบนี้
ใช่ใช่
ของเครื่องใช้
สาม รูปหนึ่งสองสามรูปยิ้มหน่อยครับ ครับหนึ่งสองสาม ครับหนึ่งสองสาม โอเคเอาหน่อยเอาหน่อย ขนาดถ่ายวีดีโอมาต้องหลุดเนี่ย ได้พี่เบียร์ยิ้ม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
หัว
อีกใบนะครับสองสามอีกรูปหนึ่ง
ใครที่มาต้องมาโซนนี้เลยทุกคนพ็อปสวยมาก เหมือนอยู่ในเทพนิยายเลยทุกคน เหมือนมาถ่ายพรีเวดดิ้งอีกรอบอะดูดิแบบองดอกไม้สวยมากเหมือนอยู่ในเทพนิยายทุกคน ต้องมาตรงนี้นะ ได้รูปสวยแน่นอนค่ะ
หนึ่งสองสามเดินมาเลย ยิ้มแย้มหน่อยหันหน้ามองกันหน่อยเร็ว
อากาศดีจังเลยในนี้สวยจังเลย มาสร้าง feeling ให้กับตัวเองอะ
โอเค
จากกล้องติดต่อได้นะครับผม จัดธงจัดท่าจัดพร็อพให้พร้อม
จัดพร้อมให้พร้อม มืออาชีพระดับประทับใจ ครบจบในที่เดียว
สองสามแป๊บนึงนะ
โอ้ยมันมองไม่ได้
พี่หญิงไม่บ่ายกล้องนะพี่หญิงไม่บ่ายกล้องพี่ชายก็เหมือนเดิมพร้อมมาครับ ห้าสี่สามสองพี่หญิงไม่บ่ายกล้องหนูหน่อย ขอบคุณมากครับ
สดชื่นจังเลย หอมจังเลย
สี่สามแล้วว่า โอเคนะอ่าพร้อมมา
หนึ่งสองสาม
ยิ้มเก็บฟันเลยนะเดียวอายฟัน
ยิ้มฟัน โชว์ฟันไม่ได้ฟันหลอ
<laughs> โอเคครับผมถ่ายเสร็จแล้วทุกค่น
ใช วันนี้เราอยู่กับทีมงานพี่น้องของเรานี่เองจ้า
ครับ
รูปสวยๆในวันนี้นะคะ พี่เลยจ้า ใครที่แบบว่าจัดท่าจัดทรงไม่ถูกนะคะ เดี๋ยวพี่เขาแนะนำให้ค่ะ นี่
แต่กล้องดีครับผม แนะนำแนะนำครับผม
อันนี้ก็คือเราให้เห็นบรรยากาศคร่าวๆนะคะ
ใช
เพราะว่าเรามาก่อนวันงานหนึ่งวันนะ
่
ทุกอย่างก็อาจจะยังแบบไม่เสร็จสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะคะ วันงานจริงๆก็วันที่เก้าเออ
ยังไม่ครบอ่ะที่ที่ที่ถ่ายให้ดูน่าจะมาสักสามสิบหรือสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเรามีคลิปต่อจากนี้นะคะ
ใช่
ก็คือเดี๋ยวเราจะมาวันงานกัน แต่จะมาในชุดธรรมดา อันนี้คือมารีวิวเต็มระบบเลย
ใช่ อ๋อเหงื่อแตกพัก <laughs>
<laughs> ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็เป็นงานวังนารายณ์นะคะ ทุกคนก็รู้สึกภาคภูมิใจมากเลยค่ะ ที่จังหวัดลพบุรีของเรานะคะ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งเดียวเลยที่ใส่ชุดไทยกันทั้งจังหวัดนะคะ ทุกคน และก็นอกจากนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าปางเองเนี่ยก็ใส่ชุดไทยเป็นปีที่ห้าแล้วก็คือจัดตัวแบบเต็มอย่างนี้เลยค่ะ ทุกคนนะคะ ก็อยากจะบอกว่าภาคภูมิใจมากจริง ๆ ค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ที่นี่ก็คือจัดไฟจัด prop นะคะ นักท่องเที่ยวที่มาจากต่างจังหวัด หรือแม้กระทั่งชาวต่างชาตินะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้มาที่งานวังนารายณ์ได้เลยค่ะ อนุรักษ์ไว้อยู่นะคะ ทุกคนก็อยากเชิญชวนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่ชมอยู่เดินทางมาที่จังหวัดลพบุรี มาชื่นชมประวัติศาสตร์อันสวยงามขององค์สมเด็จพระนารายณ์ได้เลยค่ะทุกคน
ไงตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากเลย
ไป
หนูตั้งใจพูดมากแล้วอย่าลืมตัดหนูลงนะ
ได้เลยค่ะ เห็นตัวเองแน่นอน ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เออ
ไม่อยากเปลี่ยนชุดเลย ออกจากบ้านมาตั้งแต่บ่ายสองยังไม่คุ้มเลย แล้วใส่ยันเนี่ยยันกลับบ้านอยู่เลยเนี่ย
ซื้อของกินบนรถเอาไง
ใช่ อ่าค้างไว้สวย
ถ่ายเสร็จก็หิวแล้วครับมาหาของกิน
ใช่ แต่ว่าวันนี้นะคะเขายังไม่ปิดถนนนะคะ ทุกคน อ่า วันพรุ่งนี้น่าจะปิดถนนแล้วใช่
ใช่ครับ ชิวๆครับไม่แน่นผมว่ามันงานนะไม่เหลือผมผมเดินทุกปีนี่แน่นทุกปี
ไม่อยากรีวิวเลยอ่ะ ร้านเนี้ยแม่งขายดีอยู่แล้วไอ้ฉาวอ่ะ มีอันไหนฟรีบ้าง ขอกินฟรีได้ไหม แล้วก็เวลาแฟนปวดขี้อ่ะอย่าถ่าย เออสงสารแฟนมั่งชอบแม่งชอบแกล้งแฟนนะเนี่ย ชอบแกล้งแฟน เออแฟนปวดขี้มันก็ไม่เว้น แต่เราต้องแกล้งมันมั่งนะต้องทำคลิปแกล้งมันมั่ง
ไงสมใจยัง
สมใจมาก
คืนนี้คืนนี้ต้องให้รางวัลนะเนี่ยคืนนี้
โอ้เดี๋ยวให้หลายดอกเลยค่ะ
นี่วันนี้มาถ่ายคลิปนะครับ เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ได้ดูกันทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม อันนี้แค่เซิร์ฟเซิร์ฟน้ำจิ้มนะครับ ฝากฝากอะไร
จะอยู่
เอฟ ซี หน่อย
จะอยู่อย่างนี้ยันเที่ยงคืนค่ะ เอฟ ซี ทุกคน
<laughs> มาตั้งแต่บ่าย
ขณะนี้เวลาสามทุ่มเก้านาที กำลังเดินทางออกจากวังจ้า
กลับบ้าน
กลับบ้านได้ อ่ะหนึ่งสองสาม
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ